ดินสำคัญมากการปลูกพืชต่างๆนะดินที่เราเลือกต้องเหมาะสม
ครับ
ถ้าพื้นที่ที่แปลงมีความลาดชันนิดหน่อยเนี่ยเราก็จะวางเน้นขวางทางน้ำ
ช่วงแรกตกลงไปในถัง
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปทำลายทีหลัง
ก็ส่วนใหญ่ที่เก็บมาแล้วไม่เหลือ คนงานเอาไปทำอาหาร
เพราะ ทำเป็นอาหารได้ด้วย
<laughs>
สวัสดีครับ ท่านเกษตรกรทุกท่านครับ ขอนำท่านเข้าสู่รายการเกษตรชั้นเซียน พบกับผมจรัญบุตรเพชรบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด วันนี้มาพบกันที่สวนปาล์มน้ำมันของบริษัททักษิณปาล์มอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้เราจะพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านไปฟังเทคนิคและวิธีการดีๆจากเซียนปาล์มน้ำมันแต่ก่อนที่จะพบกับเซียนปาล์มน้ำมันไปฟังข้อมูลดีๆจากอาจารย์ในเรื่องของดินที่จะปลูกปาล์มน้ำมันไปฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เกวลินศรีจันทร์ค่ะ ภาควิชาปฐพีวิทยา คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราคุยกันเรื่องของปาล์มน้ำมันนะคะ กับสวนที่อำเภอวิภาวดีค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี บริเวณอำเภอวิภาวดีอะค่ะ เราพบชุดดินหลากหลายมากนะคะ ซึ่งในชุดดินที่เราพบเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ชุดดินสวีเนาะ ชุดดินท่าแซะนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ชุดดิน ภาพรวมของสมบัติดินกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะเป็นดินที่มีการระบายน้ำดีนะคะ ซึ่งทำให้ต้นปาล์มเนี่ยเจริญเติบโตได้ง่ายค่ะ รากก็จะไม่มีโอกาสที่มีน้ำขังนะคะ ก็ถือว่าเหมาะสมในระดับหนึ่ง แต่ข้อจำกัดค่ะก็คือเรื่องของธาตุอาหารค่ะ เป็นกลุ่มชุดดินที่มีธาตุอาหารน้อยนะคะ หรือที่เราเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ก็จำเป็นต้องมีการใส่ปุ๋ยอยู่เสมอนะคะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากท่านอาจารย์ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับเซียนปาล์มน้ำมันกันได้เลยครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการทำสวนปาล์มเนี่ยก่อนที่เราจะทำแปลงอย่างนี้ได้เนี่ยมันต้องมีการวางแผนขั้นพื้นฐานเลยครับพี่ ในเรื่องการเลือกพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ย
ครับผม
เรามีขั้นตอนเรามีวิธีการอะไรอย่างไรบ้างครับ
ก็การเลือกพื้นที่นะครับ เราก็ดูสภาพพื้นที่ที่เลือกก็คือต้องดินครับดินสำคัญมากการปลูกพืชต่างๆนะ
ครับ
ดินที่เราเลือกต้องเหมาะสมกับพืชที่เราปลูกเช่นปาล์มน้ำมันดินที่เราปลูกก็ต้องมี ความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ครับ
นะครับแล้วก็มีชั้นหน้าดินที่ประมาณทัก ความลึกชั้นหน้าดินประมาณ75 เซนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ดินที่เหมาะสมก็พวก ดินร่วนปนทรายดินเหนียวนะครับพื้นที่ที่ว่า ไม่แนะนำให้ปลูกก็เป็นพื้นที่ที่ว่า เป็น ดินพรุดินทรายและก็ดินที่น้ำท่วมขังนะครับพวกนี้
ดินพรุ ครับ
นะครับหรือเป็นทรายจัดๆก็ถ้าปลูกไปแล้วก็คือผลผลิตจะน้อยไม่คุ้มทุนนะครับค่า pH ที่เราเลือกเนี่ย ดินกับ pH ประมาณ 4-6 เหมือนเป็นกรดอ่อนๆอะไรแบบนี้นะครับ
4 ถึง 6 ครับผมครับ
ครับ
ทำระยะปลูกยังไงครับวิธีการปลูก
ถ้าเราปลูกปาล์ม เราต้องดูระยะปลูกให้เหมาะสมกับสายพันธุ์ปาล์มนะระยะที่เหมาะสมจริงๆครับโดยค่ามาตรฐานนะครับก็คือระยะ9
ครับ
คูณ 9 เมตรปลูกเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าวาง
9คูณ9คูณ 9สามเหลี่ยมด้านเท่า
คูณ9ครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วก็วางทิศหลักเนี่ยเป็นทิศเหนือใต้ พอทิศเหนือใต้วางทิศหลักทิศเหนือใต้ถ้าเราปลูกไปพอแถวปาล์มระหว่างต้นนะครับมันจะได้รับแสงมากขึ้นนะครับ
เพราะอะไรครับพี่ อ๋อ
ระยะระหว่างต้นเนี่ย เราปลูกแนวเหนือใต้ระหว่างต้นนี้ ต้นนี้กับต้นนี้มันจะห่างกันประมาณ15 เมตรกว่าครับ
15 เมตร
คือจะได้แสงเต็มที่นะครับปาล์มมันต้องการแสงมาก
ถ้าวางเหนือใต้ปลูกสามเหลี่ยมด้านเท่า
นะครับ
ถ้าเราลองเซตลงในพื้นที่เราดูเนี่ย
ครับ
ทุกต้นก็จะได้รับแสงเป็นวงกลมเท่ากันหมดเลย
ใช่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 
ส่วนใหญ่เราจะมีสัดส่วนการ ใช้ปุ๋ยให้ธาตุอาหาร ต่างๆอย่างไรครับ
ปาล์มแรกปลูกถึง3 ปีเนี่ยตอนนี้เราจะไปเน้นตัวในไนโตรเจนเยอะกว่าครับ
แล้วก็ฟอสฟอรัสโพแทสเนี่ยก็รองลงมา
รองครับ
ใช้สัดส่วนเท่าไหร่ได้ครับพี่
ตัวนี้ใช้ 4600 ปาล์มแรกปลูกก็ 1,200 0060 ก็ 1,000 กรัม
เท่าที่ฟังดูเนี่ยก็สัดส่วนทั่วไปที่ทางกรมวิชาการแนะนำก็คือ3 ต่อ 2 ต่อ 1
ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมครับนอกจากการใช้ปุ๋ยเหล่านี้แล้วธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองที่ทางสวนใช้อยู่ มีใช้ไหมครับ
มีใช้ตัวแมกนีเซียมกับตัวโบรอนครับ
แมกนีเซียม ก็ถือว่า ให้ครบตามสูตรของความต้องการของปาล์มในขั้นพื้นฐาน
พื้นฐาน ธาตุหลักธาตุรอง
ครับผมธาตุหลักธาตุรองแล้วก็ธาตุเสริม
ครับ แล้วก็ธาตุเสริม
ครับผมครับผมอยากทราบว่า ปัญหาเรื่องโรคแมลงมีไหมครับ
ที่เจอก็คือด้วงแรด จะมาวางไข่ในส่วนของชิ้นส่วนต้นปาล์มที่เรา สับไว้
ที่เราสับไว้
ครับ
แล้วแก้ปัญหาอย่างไรถ้าเราไปเจอปัญหาเรื่องโรคแรดนะครับพี่
ตอนนี้คือ ถ้าหากว่าเราพบเจอการระบาด มีครั้งแรกเราก็ใช้ฟูราดานผสมกับทราย
อือฮึ
หยดยอดควบคู่กับการ ล่อด้วยฟีโรโมนจะเป็นตัวที่ว่าเรามามีอุปกรณ์คือมีถังแล้วก็ใช้ฟีโรโมนล่อใช้ดักล่อ
อ๋อใช้ดักล่อใช้ เหยื่อดักล่อ
ครับ
ให้ด้วงแรดตกลงไปในถัง
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปทำลายทีหลัง
ก็ส่วนใหญ่ที่เก็บมาแล้วไม่เหลือคนงานเอาไปทำอาหาร
เพราะ ทำเป็นอาหารได้ด้วย
<laughs> ได้ครับ
โอ้ ปาล์มที่เราจะเริ่มตัดแต่งทาง เราตัดแต่งได้ตลอดเลยไหมครับตั้งแต่เริ่มปลูก
ปาล์มที่เราจะแต่งทางครั้งแรกเนี่ย เราจะไม่นับเป็นอายุ แต่ว่าเราจะแต่งถ้าเรานับจากระยะจากพื้นดินเนี่ย
อ๋อ จากพื้นดินขึ้นมา
ขึ้นมา1 เมตร
ในระยะต่อๆไปล่ะครับ
ในระยะปาล์มที่อายุเพิ่มขึ้นเราก็ ไว้ทางอย่างน้อย 1-2 ตั้งรองรับทลาย
1 ถึง 2ทาง
ใช่ครับ
จากทลายล่างสุด
ใช่ครับ
ปีหนึ่งตัดกี่ครั้ง
ปีหนึ่งประมาณ1 ครั้งครับ เราเริ่มผลผลิตน้อย คนนั้นเราก็จะเริ่มมีเวลาว่างแล้วเราก็จะเริ่ม ตัดแต่งทางก่อนที่เราจะเริ่มใส่ปุ๋ยครั้งใหม่
พอตัดแต่งเสร็จการวางกองทางเนี่ย
ครับ
วางอย่างไรครับ
การวางกองทางของเรานะครับของทักษิณปาล์มเนี่ยเราจะวาง 1 อก เว้น 1 อก
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เราจะมีการสับโคนทาง ส่วนที่เป็นหนามเราจะเอาไปวางไว้ในกองที่เรากำหนดไว้
นะฮะ
ส่วนปลายเนี่ยเราจะใช้ปูกระจายทั่วแปลงนะครับ ถ้าพื้นที่ที่แปลงมีความลาดชันนิดหน่อยเนี่ยเราก็จะวางเน้น
อือฮึ
ขวางทางน้ำเขาเรียกว่า
อ๋อวางขวางทางน้ำเพื่อ
ลดการช้า
ลดการชะล้างหน้าดิน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
การเก็บเกี่ยวผลผลิต ของทักษิณปาล์มนี่กำหนดอย่างไรครับ
ของเรากำหนดไว้ 15 วัน 1 ครั้ง เดือนนึงก็ตัด 2 รอบนั่นก็เป็นระยะที่ปาล์มจะเริ่มสุก และก็มีผลร่วงพอดีนะครับ
อ๋อ ต้องมีผลร่วง
ต้องมีผลร่วงครับ
มีผลร่วงกี่ผลต้องนับไหม
อย่างน้อยก็คือต้องมี 3-4 ผลเลยครับ
หลังจากฟังข้อมูลดีๆจากเซียนปาล์มน้ำมันกันแล้ว ลองไปฟังข้อมูลการใช้ปุ๋ยในปาล์มน้ำมันจากอาจารย์กันเลยครับ
ส่วนนี้ค่ะก็มีการให้ปุ๋ยสม่ำเสมออยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้เรื่องของการวิเคราะห์ดินมาด้วยนะคะแล้วก็วิเคราะห์ใบปาล์มด้วยเนาะก็เป็นการดำเนินงานที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะ ปุ๋ยที่ใส่ให้เท่าที่ทราบเนาะก็มีการใส่ทั้งไนโตรเจนนะคะฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนาะแล้วก็มีการให้แมกนีเซียมด้วยซึ่งเป็นธาตุที่ปาล์มน้ำมันจำเป็นต้องใช้นะคะก็ถือว่ามีการใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมอยู่แล้วค่ะสำหรับด้วงแรดนะคะในการกำจัดของส่วนนี้เนาะมีการใช้ฟูราดานผสมกับทรายนะคะก็ถือว่าสามารถใช้ได้ค่ะส่วนวิธีการอื่นๆค่ะที่พอจะทำได้เนาะก็คืออันแรกเลยเนี่ยเราจะกำจัดสิ่งที่เราคิดว่าจะเป็นรังเนาะหรือเป็นสถานที่ที่วางไข่ของด้วงแรดนั้นนะคะวิธีการที่2เรียกเป็นชีววิธีค่ะก็อาจจะใช้ราเขียวในการ เทลงไปในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็ให้รานั้นเจริญเติบโตก็จะควบคุมประชากรด้วงแรดได้นะคะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากท่านอาจารย์ครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจอเกษตรกรชั้นเซียนท่านใด ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube และ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆจากทางรายการนะครับวันนี้ผมจรัญบุตรเพชรก็ขอลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ